สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้นะคะ เรามาทำถุงผ้าหูรูดกันนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะทำถุงผ้าหิ้วนะคะ
อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ตามนี้เลย สำหรับตัวถุงผ้านะคะ เราจะใช้ผ้าชิ้นเดียวนะคะ เย็บตะเข็บสองด้านนะคะ ก็คือด้านข้างกับตัวก้นถุงแค่นั้นเอง ตัวนี้นะคะเราจะขีดเส้นเผื่อไว้ประมาณสัก ครึ่งเซนนะคะ สำหรับการเย็บตะเข็บ ตัวการเย็บตะเข็บนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ เพื่อที่จะเก็บริมผ้าแล้วก็สวยงามทั้งด้านในด้านนอกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะเย็บด้านนอกก่อนนะคะ ก็คือตัวที่ อยู่ด้านนอกนะคะ ไม่ใช่ด้านในถุงผ้านะคะ วิธีเย็บเราใช้ การด้นนะคะ ทำ อย่างที่ในวิดีโอทำนะคะ ก็คือการคล้ายๆการเนานะคะ แต่ว่าเป็นการเนาที่ทำให้ถี่มากที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ เราก็เย็บตะเข็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอสุดปลายทางของตัวที่เราเย็บตะเข็บนะคะ ยังไงอย่าลืมเย็บย้ำนะคะ เพื่อป้องกันการหลุดของตัวด้ายนะคะ ตัวเริ่มแรกกับตัว ปลายสุดนะคะ เราต้องเย็บ ตะเข็บย้ำนิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามาชมใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์ มีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ อันนี้เราเย็บด้านนอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะกลับผ้านะคะ ไปเย็บด้านใน พอเรากลับผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ อาจจะนำไปรีดก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้ตะเข็บเขาค่อนข้างแบนนะคะ เวลาเราเย็บเราจะได้เย็บง่ายนะคะ หรือไม่ก็พยายามจัดผ้าให้เรียบร้อย ตัวนี้เรา ขีดเส้นนะคะ จากตัวริมผ้านะคะ ประมาณ1เซนนะคะ ครั้งแรกเวลาเราเย็บด้านนอกเรา ครึ่งเซนใช่ไหมคะ อันนี้เราประมาณ1เซนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะ ให้ตะเข็บรอยตะเข็บแรก อยู่ในช่องระหว่างที่เราเย็บนะคะ เห็นไหมคะ เราจะให้ ตัวริมผ้าของตะเข็บตอนแรกที่เราเย็บอยู่ระหว่างตัวช่อง ตัวที่เราจะเย็บตัวนี้นะคะ เขาถึงเรียกว่าตะเข็บเข้าถ้ำนะคะเป็นการซ่อนตัวตะเข็บนะคะ แล้วก็งานแบบนี้ก็คือทำให้ งานทั้งข้างนอกและข้างในสวยเหมือนกันนะคะ เวลาเราเย็บเราก็ใช้การด้นนะคะด้นตะลุยเหมือนเดิม โอเคอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เห็นไหมคะอันนี้คือด้านในด้านในก็สวยงามเก็บริมผ้ากันผ้ารุ่ยเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ก็สวยงาม รอยตะเข็บนะคะเราจะเอาไว้ด้านข้างก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาไว้ตรงกลางก็ได้นะคะอันนี้ผู้ทำเอาตะเข็บไว้ตรงกลางนะคะ ทีนี้สำหรับก้นถุงผ้านะคะเราก็ใช้เทคนิคเดิมนะคะใช้ ด้นตะลุยเหมือนเดิมนะคะ ก็เย็บด้านนอกก่อน เหลือผ้าประมาณครึ่งเซนนะคะแล้วก็จากนั้นเราก็ไปเย็บด้านในนะคะ ก็ประมาณ1เซนนะคะ พอเราเย็บเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาเย็บตรงปากถุงนะคะปากถุงเราพับ ผ้าลงไปประมาณสัก1นิ้วนะคะ2ครั้งนะคะ อันนี้ สามารถใช้เตารีดรีดนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เย็บง่ายๆนะคะแต่วันนี้ผู้ทำไม่อยากใช้เตารีดนะคะเพราะว่าต้องไปเสียบปลั๊กเสียบอะไรอีกนะคะก็จะใช้วิธีการ เนานะคะเพื่อที่จะยึดผ้าไม่ให้ผ้าเลื่อนนะคะ พอเสร็จเนาเราก็จะดึงตัวเนานี้ออกนะคะ ก็เนาไป ง่ายๆนะคะ แค่ต้องการไม่ให้ผ้าเขาเคลื่อนแค่นั้นเองจากนั้นเราก็พับลงมา อีก1นิ้วนะคะ โอเค ทีนี้เวลาเราพับมาเราก็ จะเย็บ ตัวนี้เป็นการเย็บ สอยซ่อนด้ายนะคะ เห็นไหมคะ สอยซ่อนด้าย เราก็ สะกิดผ้าขึ้นมานะคะแล้วก็สอด เส้นด้ายนะคะสอดเข็มไปในระหว่างของรอยพับนะคะ สะกิดผ้าขึ้นมานิดนึงแล้วก็สอดเข็มซ่อนไป ในรอยพับนะคะ ทีนี้เราเย็บเสร็จเราก็มา ทำรูสำหรับที่เราจะใช้ ตัวริบบิ้นสอดหรือว่าสายผ้าสอดนะคะเพื่อที่ว่าจะทำเป็นหูรูดนะคะ สำหรับตัวนี้เราก็จะเย็บคัตเวิร์กนะคะ เพื่อที่ว่า ป้องกันตัว รูของเขาผ้ารุ่ยนะคะ ตัวนี้เวลาเย็บ ก็คือแทงเข็มขึ้นไปแล้วก็ใช้ด้าย พันกับตัวเข็มนะคะ เห็นไหมคะ แทงเข็มขึ้น ใช้ด้ายม้วนพันกับตัวเข็ม เห็นไหมคะ คล้ายๆเป็นการเย็บรังดุมอะค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าลายปักริมผ้าห่มนะคะ ภาษาไทย ส่วนภาษาอังกฤษเขาก็จะบอก cut work cut work ใช่ไหมคะ เราก็เย็บรอบๆไปเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากจะดูแบบละเอียดมากๆนะคะว่าการ เย็บแบบลายปักริมผ้าห่มทำยังไง การเย็บแบบด้นทำยังไง หรือการ เย็บ สอยซ่อนด้ายทำยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูวิดีโอที่ผู้ทำเคยทำไว้นะคะ เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะคะ ทีนี้พอเราเย็บรอบๆรูเสร็จเราก็สอดริบบิ้นหรือสายผ้าของเรานะคะ ที่เราเตรียมไว้ ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวสายผ้านี้ถ้าเกิดว่าใคร ไม่มีนะคะ สามารถที่จะทำได้ง่ายๆ ของเราเราก็มีวิดีโอนะคะ สำหรับการทำสายผ้านะคะ ไว้ ตรงใต้ลิงก์ของวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ น้องๆได้ดู เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยรวดเร็วสวยงามทั้งด้านในด้านนอกนะคะ มั่นคงแข็งแรงแน่นอนค่ะ สำหรับพวกลายปักดอกไม้พวกนี้นะคะ ของเราเราก็มีวิดีโอนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะทำเราก็ ทำลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่วนใครสนใจกระเป๋าแบบมีหูหิ้วนะคะ ของเราก็มีนะคะ อย่าลืมกดติดตามไปชมค่ะ